กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง บูชแนลวันนี้เราจะมาเล่นเกม Battle Cat The Simulator X กันเลยนะ ตอนนี้ผมได้มาถึง chapter ที่สามแล้วครับ นี่ ถ้าผมเล่นจบผมจะได้บาฮามุตตัวนี้ มันชื่อว่าบาฮามุตแมวมาฮามุต เฮ้ คุณโตโต้ มีลูกน้องแค่สามตัว ใช้คู่ในการเป่าวัด อืม อืม เอ็กพี อืมกดรับรางวัลหมดเลยโอเค ตอนนี้ครับ เราเหลืออีกสองวันเราก็จะ มันจะหมดเวลาเพราะฉะนั้น ก็แบบนี้ไปก่อน ไป เราขอจัด แมวแป๊บนึง แบบนี้ก็ เราได้ตัวดีมาหนึ่งตัว แล้วผมไม่มี ผมก็เลย ทำไง ใช่ไหมเราไปดูกันก่อน ไป เสียงเกมให้แม่ รัสเซียเหรอเอาไปหนึ่งเหลือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแมวโจโจ้โจโจ้เกย์ รอแป๊บ เอาตัวนี้มา ตัวนี้มันทำน้ำเมจอยู่ โอ้ยทำไมเริ่มสู้ไม่ไหว เดี๋ยว ทำไมมันแรงจัง เล่นไม่ได้ เดี๋ยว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  เอ้ย รอ ไปจับตัวตัวของข้า เราจะอัพให้ถึงประมาณห้าร้อยสองห้าพันสองร้อยเพราะเราจะได้ซื้อตัวนี้ โอเค ไปกันข้ามไม่ เออ รอตังอย่างเดียว กินไปเลย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวสามพันแล้ว สี่พัน อีกนิด นิดเดียวจริงๆอ่ะ นิดเดียวเออไป นี่ครับโคตรเท่เลยครับ โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่โคตรเท่เออ โคตรเท่กอริลลาปะ จัดการมันเลย ก็เราต้องไปสิ เออโอ้ ยิงมันเลย ยิงมัน ดึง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  ลาก่อน